ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับกับสวัสดีพี่น้องเฮายามมื้อเช้านะครับ ครับมื้อนี้เป็นมื้อวันที่ สิบแปด นะครับเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเซียนนาดีสิพาพี่น้องเฮานะครับ มาตามลาวพัฒนานะครับของเซียนนาดีคือเก่านะครับ ครับรอบที่แล้วนะครับเนาะ <coughs> หลุดไปนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ สำหรับเลขวิ่งหลุดนะครับก็หลุดไปนะครับส่วนรอบนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ถ้าเลขข้ามงวดโดนนะครับก็มีโอกาสหลุดคือกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาเซียนนาดี ก็สิใส่ความสามารถของ แอดเองเนาะครับเนาะ เอาให้มันได้นะครับเนาะสำหรับเลขวิ่งเลขรูดนะครับชุดจับคู่นะครับ เอาสิมาบ่มานั่น ไม่ได้การันตีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่า ตัวเลขนะครับมันหยุดหยุดไว้นานนะครับเนาะ <coughs> จังค่อยมาเริ่มออก อ่าวันที่สิบเก้านะครับก็คือมื้ออื่นพรุ่งนี้นะครับเนาะ ลาวพัฒนา ครับสายวิ่งสายรูดรอบนี้นะครับก็มีโอกาสมานะครับแต่ว่าชุดจับคู่ สิโชคมันบ่นั่นก็ขึ้นอยู่กับโชควาสนาเฮานำนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้วางตัวเลขแนวทาง ก็ต้องมีดวงเด้พี่น้อง เอฟ ซี ถ้าบ่มีดวงก็บ่ได้คือกันนะครับ สำหรับ อ่า อาจารย์นักคำนวณแต่ละ คนแต่ละท่านเนาะครับเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับดวงของ หัวเรือนำนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับถ้า โชคเฮาบ่เข้านะครับหัวเรือ คำนวณบ่เข้ากะ พาลูกเรือล่มได้คือกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับก็ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางนะครับ ครับทางช่องก็ เอาสถิติเก่านะครับมาวิเคราะห์เพื่อความเป็นไปได้ให้พี่น้องเฮานะครับ บ่ได้สนับสนุนนะครับให้เล่นการพนันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ครับรอบนี้นะครับสิมาตัวใดเนาะครับเนาะมาเบิ่งมาชมไปนำกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาเบิ่งดอกเจียนคูนหน้าบ้านของแอดก่อนนะครับ งามนะครับช่วงนี้สงกรานต์ ช่วงเดือนเมษายนนะครับเนาะดอกคูณออกงามนะครับ เอาก็ขอให้คำคำคุ้นๆคือกันกับดอกไม้นะครับ บ่ว่าจะเป็นแอดหรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี เฮานะครับ ครับรอบนี้นะครับมาเบิ่งมาชมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สายวิ่งสายรูด ครับพี่น้อง เอฟ ซี สถิติเก่านะครับ บ่ได้มาโชว์นะครับเพราะว่ามันบ่เข้านะครับเนาะเลยบ่มาโชว์ให้พี่น้องเฮานะครับ ครับงวดประจำวันที่สิบเก้านะครับ ครับของแอดนี่แหละพี่น้อง เอฟ ซี ของเซียนนาดีนะครับ ครับกับสวัสดีวันสงกรานต์เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับในช่วงของเดือนเมษายนนะครับถือว่าเป็นวันสงกรานต์ครับ ครับทางภาคอีสานนะครับยัง พันแล้วนะครับยังยังเหลืออีกนะครับบุญ ไอ้ ก่อเจดีย์ไซนะครับบุญก่อเจดีย์ไซนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ในเดือน เดียวกันนะครับ ครับสายวิ่งสายลูดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับวิ่งลูดบนล่างนะครับบ่ได้แยกบนแยกล่างเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ร่วมนะครับเพราะว่า เลขรอบนี้นะครับหลักที่เลขวิ่งของเซียนดีนะครับ น่าจะอยู่หลักร้อยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าผลหวยลาวพัฒนารอบที่แล้วนะครับ ออกสี่สามเก้า สี่สามสองนะครับสี่สามเก้า สี่สามสอง รอบนี้นะครับน่าจะขึ้นมาอยู่หลักร้อยนะครับตัวเลขของเซียนนาดีตัวนี้นะครับเนาะ เก่งเด้อพี่น้อง เอฟ ซี แต่ว่ามันขามงวดมาโดนนะครับ จักสิเข้าบ่เข้าอันนี้ก็บ่ได้การันตีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่ว่า เลขวิ่ง สิบ่ใครพลาดนะครับ ครับจับคู่พี่น้องเฮานะครับ ก็ เป็นชุดชุดใหญ่เลยเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่า เป็นคล้ายๆกับว่าเลขวิ่งลูดเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะวิ่งลูดบนล่างนะครับ ครับวิ่งลูดบนล่างนะครับ เอา สองเม็ดเดียวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่มีตัวกันตัวร่องนะครับ สองมาทนๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ <coughs> จับคู่นะครับ <coughs> สองศูนย์นะครับ สองศูนย์ เอาเส้นนี้เบิ่งข้อมูลแป๊บนึงนะครับผมกัน หาตัวตรงให้พี่น้องเขาความนะครับเนาะ สองศูนย์ สองสองนะครับ สองห้า สองเจ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สองศูนย์สองห้าสองเจ็ดนี่คือตัวตรงนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับส่วนตัวกลับนะครับส่วน ก็คือสี่สองนะครับสี่สองจะเป็นตัวกลับ สี่สองหกสอง สี่สองหกสองแปดสองนะครับพี่น้องที่ตัวกลับด้วยพี่น้องที่หลุดสองนะครับ แปดสองแล้วก็ เจ็ดสองเอาแล้ว สิบสองสองหนึ่งสองหนึ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี สองหนึ่งนะเอาครบเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ยัง ยังสองเก้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี สองเก้า เก้าสองสองเก้าสองเก้าเป็นตัวตรงนะครับ ครับเรียบร้อยครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับชุด <coughs> เอาเส้นดีสิล่องวงกลมให้พี่น้องเฮานะครับขีดเส้นใต้ซื้อนะครับบ่วงกลมแต่ว่าฟันสองดูดสองนะครับเนาะ ฟันสองดูดสองนะครับ ครับจับคู่นะครับก็มีทั้งเบิดอยู่แปดคู่กับเก้าคู่เด้อพี่น้องที่แปด เก้า ครับตัวกลับนะครับก็คือศูนย์สองสองศูนย์ได้กลับนะครับพี่น้องที่สองสองสองห้า สองห้าห้าสอง ไปกลับพร้อมนะครับสองเจ็ดเจ็ดสองไปกลับ สี่สองตัวตรงหกสองตัวตรงแปดสองก็ตัวตรงนะครับพี่น้องที่ สองเก้าเก้าสองนะครับไปกลับพร้อมนะครับสองเก้าเก้าสอง แล้วก็สองหนึ่งครับพี่น้องที่สองหนึ่งคือ ตัวตรงนะครับตรงๆนะครับ ครับสิเน้นให้พี่น้องเฮานะครับพี่น้องที่ลองเบิ่งนะครับเนาะก็คือ ขีดเส้นใต้ไว้นะครับ มันมีโอกาสมาเบิดนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับมีโอกาสมาเบิดทุกตัวนะครับขีดขีดเส้นใต้ไว้ โอ้เซียนนาดิมมักเบิดทุกตัวนะครับพี่น้องซี่รูดสองนะครับ เพราะว่า เลขนะครับมันมาสองเขาก็ต้องจัดสองอยู่แล้วนะครับเนาะ เอาขีดเส้นใต้คร่าวๆไว้พี่น้องเฮาถามมาเบิ้ลเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับถามมาเบิ้ลก็คือสองสองนะครับ <coughs> ครับถ้ามาเบิ้ลสองสองนะครับ ครับพี่น้องเฮาก็ระมัดระวังให้ดีนะครับ ส่วนมากลาวพัฒนานะครับ ก็เสียวมาออกตามเลขรัฐบาลไทยนำนะครับพี่น้อง เอฟ ซี คือจังหวัดที่แล้วนะครับเนาะ อันนี้ไทยตามรัฐบาลลาวนะครับ หลักพันหลักหมื่นหลักแสนมานำกันเบิดถึงสามตัวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าหวยลาวพัฒนาออกสี่สามเก้านะครับหลักพันหลักหมื่นหลักแสนนะครับ สี่สามเก้า สี่สามสองนะครับ เอา รอบนี้ ลาวติดตามไทยหรือว่าไทยติดตามลาวนะครับมาลุ้นกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับสำหรับคลิปนี้เซียนนาดีก็ไว้ที่เพียงแค่นี้ก่อนครับขอให้พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคน โชคมันไปนำกันนะครับกับลาวพัฒนาของเซียนนาดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีครับ